สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ลินมาแชร์วิธีทำกระทงใบตองผสมกับใบเตยพับดอกกุหลาบค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ชั้นที่หนึ่งนะคะ เราจะทำเป็นกลีบลักษณะแบบนี้ค่ะ กลีบหนึ่งชุดเราจะใช้ใบตองสามใบค่ะ ให้ตัดใบตองความกว้างห้าเซนนะคะ ความยาวตามขนาดของใบตองเลยค่ะ เสร็จแล้วให้เราพับเฉียงแบบนี้นะคะ แล้วก็พับตรงลงมาค่ะ พับเฉียงแล้วก็พับตรงลงมาค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพักไว้ก่อน อีกสองใบทำเหมือนกันค่ะ พักเฉียง พับตรงลงมา พับเฉียง พับตรงลงมาค่ะ พับเฉียง พับตรงลงมา พับเฉียงแล้วก็พับตรงลงมาค่ะ เสร็จแล้วให้เอาทั้งสามกลีบมาซ้อนกันแบบนี้นะคะ แล้วเย็บค่ะ ตัดปลายด้านล่างออกค่ะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เราติดกลีบชั้นที่หนึ่งลงไปแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อไปกลีบชั้นที่สองนะคะ เราจะทำเป็นกลีบลักษณะนี้ค่ะ วิธีพับนะคะ ให้เราตัดใบตองความกว้างเจ็ดเซนค่ะ เสร็จแล้วพับครึ่งลงมาแบบนี้นะคะ ก็เว้นตรงนี้ไว้ประมาณสองนิ้วค่ะ แล้วเราก็พับเป็นกลีบขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทำห้าครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จะได้แบบนี้นะคะ ให้เราใช้เป็นลวดเส้นเล็กค่ะ อันนี้เป็นลวดก้านดอกไม้นะคะ ปักลงไป แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ปักลงไปค่ะ ได้เป็นลักษณะนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ชั้นที่สองนะคะ เราก็จะติดไปประมาณนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อไปเราจะใส่ใบเตยพับดอกกุหลาบแบบนี้ค่ะ วิธีพับใบเตยดอกกุหลาบดอกเล็กนะคะ พับลงมาแบบนี้นะคะ บิดด้านซ้ายเข้ามา ด้านบนบิดไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วม้วนเข้ามานะคะ ประมาณสามทบ แล้วบิดไปด้านหลัง แล้วก็ม้วน บิด แล้วก็ม้วนไปเรื่อยๆค่ะ ปลายใบเหลือประมาณสองนิ้วนะคะ พลิกกลับไปด้านหลัง พับทบกลับไปค่ะ ให้ชิดก้านนะคะ ปลายใบที่เหลือม้วนไปกับก้านค่ะ เสร็จแล้วเย็บ เราจะใส่ใบเตยลงไปประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เราปักธูปกับเทียนลงไปตรงกลางค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ลองทำดูนะคะ